ไปเราจะเข้าสู่พิธีการทำการแสดงช้างเต้นรำนะครับ Lady and Gentlemen ขอจูงมือสมเกียรติของท่านผู้ชมและเป็นรักแฟนเพลงทุกท่านด้านสนาม ชมการเต้นรำของช้าง จำนวน สิบสาม เชือกปรบมือดังต้อนรับด้วยครับเออ
เชือกสามเชือกนะคะที่มาแสดง
ดูความน่ารักของแต่ละเชือกนะครับ ความน่ารักของแต่ละเชือกนะครับ
เออ เออ
เออ เอาพี่น้องร่วมทำบุญได้นะครับ ด้วยการใส่บาตรนะครับปัจจัยใส่บาตรได้เลยนะ
ร่วมทำบุญได้นะครับอ้าว
อ่าร่วมร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญได้ด้านในด้านในด้านใน
ร่วมทำบุญได้ด้านหน้านะครับ
ก็จะมีน้อง
เออ
ร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยนะครับ
เออ
ใส่บาตรให้กับ
น้องอิงน้องบอบุญน้องน้ำมนต์
น้องช้างของเรานะครับเพื่อสมทบทุนตั้งอุโบสถ
น้องน้ำโม
เอาละครับโดนไผ่ทองคำทองแท่ง
วัดบ้านท่าลาดนะครับ
ทองคำทองแท่งน้องอุ้มบุญนะคะ
อยู่กลางกลาง
น้องเงิน
พายยอดทอง
ยอดทอง
โอ้พายยอดทองโอ้ดูท่า
พายยอดทองที่สาม
ท่าเต้นของพายยอดทองเนี่ย
ท่าท่าเต้นของพายยอดทองลำดับที่สามสวยงามมากเอาปรบมือดังด้วยครับ
โอ้โห
โอ้
วันนี้ดำดงก็มานะ
มีการแสดงพลายต่างๆพลายราหู ทางพ่อบุญก็ใส่อย่างงาม
นี่นะคะแม่แม่ดูน้องนโมนะคะนั่น
เออเอา
น้องนโม
เราเปิดเพลงถูกใจถูกคนถูกที่ถูกช้างครับ
ก็จะเป็นองค์หญิงสาวน้อยของเรานะคะแม่แม่
ช้างเต้นอย่างสวยงาม
ทางนู้นก็จะเป็น น้องน้ำมนต์นะคะนี่นะคะมาดูเด็กๆเต้นกันนะคะส่วนทางนั้นก็จะเป็น พายทองคำพายทองแท่ง
ครับที่ด้านหน้าของพี่น้องก็จะเป็นพังอุ้มบุญและพายโพทอง
มีหลายๆเชือกด้วยกันนะคะแม่ๆทั้งหมดสิบสามเชือก มาช่วย ในงาน
นี่นะครับ
บุญพเวทบ้านทลาด
พลายโพทองกับพังอุ้มบุญด้านหน้าเรานี่แหละนะครับกำลังโยกสวยงาม
โอ้ยน่ารักมากเลย
นี่คือความน่ารักของน้องช้างครับเออความน่ารักของน้องช้าง
ครับผมนะครับ
อ่า
ร่วมใส่บาตรได้นะครับ สมทบทุนสร้างอุโบสถนะครับ คุณมีคุณพ่อ มัคทายกนะครับ
และ
ในการ
นโมนะคะนโมกับอุ้งอิงโอ้น่ารัก
อุ้มบาตรขอ อ่า แรงศรัทธาจากพี่จากน้องนะครับ
ทางนี้ก็จะเป็นน้ำหวานโอ้ไม่ใช่น้องน้ำมนต์นะคะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วย
เออ เออ เออน่ารักน่ารัก
เพลงถูกใจครับเพลงถูกใจ
ทั้งถูกใจคนและถูกใจช้าง
นะคะ
โอ้ เอา
โอ้เล่นใหญ่เลยนะทางนู้นก็ชุลมุนกันเลยใหญ่เลยนะคะ <laughs> ภาพน่ารักน่ารักให้แม่ๆได้ดูกันนะคะ
ชมการแสดงช้างบ้านเรานะครับ ดูที่สามครับดูที่สาม สวยงามมากครับ อ้าวมีคนปรบรางวัลให้เออเชิญครับท่านใดจะให้รางวัลช้าง
การโชว์นะคะแม่ๆสำหรับ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อุ้มบุญอุ้มบุญมารับรางวัลหน่อยอุ้มบุญ
สำหรับ
องค์บุญมารับรางวัลหน่อยโอ้
จากเสร็จพิธีบวงสรวงนะคะแม่ๆสำหรับวันนี้ก็ไลฟ์ไม่ได้นะ
พายอุ้มบุญรับรางวัลนะครับ
ไม่ได้นานเลย เพราะว่า
สวยงามไหมครับท่านถ้าสวยงามปรบมือดังให้กับช้างที่ทำการแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ
โทรศัพท์ไม่ได้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะก็เลยเป็นถ่ายเป็นคลิปให้แม่ๆดูดูก็แล้วกันนะคะแม่ๆนี่นะคะน้องน้ำมนต์นะคะอ่า
ครับท่านใดอยากจะ
นะคะ น้ำมนต์นะคะ สาวน้อยน้ำมนต์นะ
อ้าวครับผมนะครับ
เออ
หลังจากที่เรา
อุ้มบุญใช่ไหมครับ
ชมช้างเต้นรำไปแล้ว
อุ้มบุญอุ้มบุญ อุ้มบุญอันนี้เอง
อ๋อเชิญเชิญรับรางวัลรับรางวัลด้านหน้าโอ้
ขออะไร ขออะไรน้ำมนต์ขออะไร
อ่าต้องดูนะครับ
เออ
เอาเชิญครับเชิญครับ
น้ำมนต์ขออะไร
นิมนต์นะครับนิมนต์
เออ
โอ้ นิมนต์พระอาจารย์ ครับโอ้เอาเอาเอา ครับผมนะครับ นี่แหละความสวยงามของช้างครับ
ก็จะเป็นแม่
อาปรบมือดังให้กับชุดแรกเลยนะครับในช้างเต้นรำครับ
อุ้งอิงนะคะ
ต่อไปเป็นชุด
ชุดที่สองก็จะเป็นชุดเต้นฮูราฮูปนะครับ
อ้าวโหลาโฮมอ้าว
อ้าวขอดนตรีด้วยครับพร้อมแล้วท่านผู้ชมพร้อมช้างพร้อมในส่วนต่างๆอุปกรณ์การแสดงพร้อมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากจะร่วมบริจาคนะครับในการสร้างอุโบสถครับเข้าด้านในเลยนะครับแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านนะครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบริจาคนะครับตอนนี้หยิบฮูราฮูปขึ้นมาเราเคยเห็นแต่คนเต้นฮูราฮูปคนตัวใหญ่ใส่เอวแต่ช้างเราใส่เอวไม่ได้ครับเราต้องใส่งวงช้าง
ไปเดินรอบ
อ้าวเริ่มแล้วช้างเต้นฮูราฮูปครับเอาปรบมือดังต้อนรับเลยครับ
สวยงามมากครับสวยงามมากครับถ่ายได้ครับถ่ายภาพได้ครับเราเราไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
โอ้โห
ภาพถ่ายได้ครับ
อ่าทั้งเต้นทั้งร้อง
เขาพอเขาภูมิใจอ่ะเขาเต้นโชว์อ่ะ
เต้นโชว์ครับเต้นโชว์
เขาภูมิใจเขาเต้นโชว์ ทำแล้วค่ะทำแล้วค่ะ
เต้นโชว์ครับเต้นโชว์
ใช่ ดูครับดูความน่ารักของเขาแต่ละเชือกนะครับ
ครับผมนะครับ
จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ความสามารถนะครับความสามารถแต่ละเชือกนะครับ
เอาเราดูพายน้ำมูด้านหลังนะครับ
ดูทองคำทองแท่งนะครับนั่งนะครับนั่ง
ครับโอ้ยสวยงามครับ
น้องนโม
อายกสองขาสูงสูงสวยงามนะครับโอ้โห เอาปรบมือดังเลยครับปรบมือดังให้กับช้างนะครับช้างคู่บุญช้างไทย โอ้ สะใจเลยทั้งร้องทั้งเต้นนะครับ
เสียงด้วยนะคะแม่แม่
เอาละครับเป็นช้างที่เราได้เก็บมา ให้กับพี่กับน้อง ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องได้ชม ในการแสดงของช้างในวันนี้ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับค่อยๆเต้นค่อยๆโยก บางตัวก็โยกแรงๆบางตัวก็โยกค่อยๆโน่นพายทองคำพายทองแท่งเอาเต็มที่เลยด้านหลังครับ
ทองคำทองแท่งอยู่ข้างหลังด้วยนะครับส่วนทองคำทองแท่งอย่างเต็มที่ ดูนะครับทองคำทองแท่ง อยู่ด้านหลัง
สองแท่งอยู่ด้านหลังนะคะแม่แม่
ที่แสดงนี่มีสิบสามเชือกนะครับ
อ้าว
ทั้งเต้นทั้งฟ้อน
อุ้มบุญทำอะไรแล้วนะคะ <laughs> ไม่ทำแล้วน้องอุ้มบุญ
โอ้ โชว์เต็มที่เลยนะครับ
โชว์อย่างเดียวนะคะ
พายทองคำยกสองขาหน้าสวยงาม ฮูราฮูป เราเคยดูแต่คนใส่เอวและก็สะโพกซ้ายใหญ่ขวา เรามาดูช้างใส่งวงแล้วก็โยกบ้าง อ้าวหลุดแล้ว
นี่น้องน้ำ
เอา
อ้าว
ฉากต่อไป
แล้ว
ครับขอบคุณไปอย่างยิ่งครับปรบมือดังให้กับช้างแสดงฮูราฮูปนะครับ
ทองคำทองแท่งนะคะ
ต่อไปต่อครับต่อไปเป็น
ค่ะแม่แม่สำหรับ คลิปนี้ก็จะขอจบ
ปลาลูกโป่ง
ครับต่อไปจะเป็นการแสดงช้างปาลูกโป่งนะครับ
คลิปไว้เพียงนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
พาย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 ทองคำทองแท่งใช่ไหม